คือจากคลิปที่แล้วเอามาต่ออาที่ชิป ขับรถแหกโค้งชนรถซาเล้ง พ่วงท้ายมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์พ่วงท้ายมอเตอร์ไซค์
ก็ ต่อก็คือ ก็จากรถคันเดิมแหละที่พ่อขับรถทะลุกำแพงนั่นแหละ หลังจากที่ไปซ่อมเสร็จแล้วทิ้งช่วงได้ประมาณ น่าจะราวๆสองปี ถ้าพ่อจำไม่ผิด ตอนนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะที่เกิดเหตุก็คือ พ่อจะขับรถ เพื่อ ไปเดินขบวน เดินขบวนให้กับวิทยาลัย ก็คือ ตอนนั้น จำไม่ได้ว่าอยู่รอดออยู่รักษาดินแดนปีหนึ่งหรือปีสอง แต่ใส่ชุดเครื่องแบบไปใช่เอาหมวกเหน็บ อินทนูไป แล้วโค้งที่ไปประสบเหตุอ่ะมันเป็นโค้งตัว เอส ซึ่งก็ขับอยู่ทุกวันนะ ขับอยู่ตลอดแต่วันนั้นขับเร็วเกินไปหรือ ที่ท่าไหนตอบไม่ได้สมัยนั้นยังไม่มีกล้องหน้ารถ พอจะพ้นโค้ง มันกลับถลาย
แล้วอันนี้เท่าไหร่
ถลายเสียการควบคุมอ่ะพวงมาลัยมันไม่สามารถบังคับได้ หน้ารถพ่อก็ไหลออกขวา ไปพุ่งชนกับรถซาเล้งที่จอดอยู่ข้างทาง ก็คือเหมือนเหมือนรถ เหมือนรถที่ยายขายไปแล้วอ่ะลูกที่ตาของเมียที่ตามีอ่ะ เป็นรถที่เอาไว้ท้ายมอไซค์อ่ะ สองล้ออ่ะ
มันมีอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วยายขายไปแล้วเหรอ
ยายเรา
อืมก็ยายขายไปอ่ะไม่รู้ขายทำไมอ่ะ
ตามีอ่ะ
ตาก็มีเมื่อก่อนไงไม่ใช่ของตามี
อ้าว พ่อพูดว่าตามี ผมก็เลยสับ
ก็ตาเรามีอ่ะ
ผมก็เลยสับสน
อืม
แค่นี้
มันไม่ใช่แค่นั้นสิความเสียหายมันก็เยอะอยู่นะ
ไงอ่ะ
รถเสียก็ประมาณนึง ตำรวจตำรวจมากันเต็มเลยตอนนั้นอ่ะพ่อยังอึ้งเลยเกิดอะไรขึ้น เขาเห็นว่าเราเป็นเด็กเป็นเยาวชนเขาก็ให้กลับบ้านนะ ตำรวจก็ไม่กล้าจับ แล้วเขาก็ไปเรียกค่าเสียหายกับปู่พ่อ คือเสียเสียตังค์เยอะเลยอ่ะ ต้องไปเสีย ค่าซ่อมรถซาเล้งให้เขาเนี่ยเขาเอาไปใส่แหนบด้วยซ้ำนะ คืออย่างโหดอ่ะ คนที่ เขาประสบเหตุจากที่พ่อไปทำให้เขาอ่ะเขาก็เอาซะเกินคุ้มเลยอ่ะ เท่าที่จำได้นะ เหตุเกิดแถวฉางข้าวน้อย
หนังข้าน้อยอยู่ที่ไหน
ใช่ลูก แล้วเราจะไปเขียนอะไรอย่างนั้นน่ะเราไม่ทำต่อแล้วเหรอ
แล้วก็
จบแล้ว
สิบเอ็ดขับรถมอเตอร์ไซค์ แฉลบ
ใช่
อะไร
เป็นแผล
หัวเข่า
อืม
หัวเข่าถลอก
คือตอนนั้นพ่อน่าจะอยู่ปมหนึ่ง นี่แหละ หัวเข่าหัวเข่าข้างขวานี่คือ
ว่าทำไมเวลา
ขับรถดีมอ่ะ
เวลาเราล้มทำไมทำไมแบบว่าเวลาเราล้มทำไมตรงหน้าแข้งหน้าขาตรงเนี้ย ทำไมมันมันถึงแบบว่ามันถึงแบบมันโดนบ่อยอะ
เป็นจุดที่จะลงปะทะถนน
เวลา
เร็วอยู่เพราะมันติด เขาเรียกว่าอะไรเวลาเรานั่งอ่ะเวลาล้มอ่ะแถวนี้มันจะลงก่อนนะ มือเราหัวเรามันจะอยู่บน มันก็อยู่ที่จังหวะที่เราได้รับอุบัติเหตุ
ตึ้มแล้วก็ตึ้ม
จำนั้นนะจำได้เท้าไม่เป็นไรนะแต่หัวเข่าเนี่ยเป็นรอยเป็นรอยถลอกแล้วเป็นแผลแล้วมันก็ตึง
ตึงยังไงอะ
มันงอไม่ได้งอแล้วแผลจะแตกมันตกสะเก็ดอะ
ยังไง
แผลมันตึงที่หัวเข่า
ก็ลองวาดให้ผมดูหน่อย แผลอะ
แผลไม่ต้องวาดหรอกลูกว่าเป็นแผลถลอกของผิวหนังเนี่ยกะ
หนังมันตึงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่หนังมันจะตึงเพราะเกล็ดมันแห้งอะ แล้วพ่อก็ไม่ใส่รองเท้าไปโรงเรียนก็คือใส่แต่รองเท้าแตะเพราะว่าเพราะว่าก้มลำบากหมายถึงเอื้อมที่จะใส่รองเท้ายากใช่
เพราะหนังมันตึงอย่างนี้อะ
แล้วครูก็มาเตือน เธอไม่ได้เธอไม่ได้รับอุบัติเหตุที่เท้า เขาไม่อนุญาตให้ไม่ใส่รองเท้าไปโรงเรียนแบบนั้นเนี่ย พ่อก็เลยต้องฝืน ใส่รองเท้าทั้งที่ขาตึง ก็ถือว่าได้รับอุบัติเหตุ จะว่าเล็กน้อยก็ได้แต่มันก็เจ็บนะอืม
เปิดแอร์ไหม
ก็จบก่อนนะแม่ผมมา
ถึงไหนล่ะ
พอจากที่ เขาต้องใส่รองเท้าแบบตึงๆไปโรงเรียน
ใช่ใช่รองเท้าตึงๆอะ แล้วสักอาทิตย์ ไม่ถึงสองอาทิตย์อ่ะ มันก็หายอืมมันก็ไม่มีแผลเป็นอ่ะนะอืม
มาเร็วจัง
มันถลอกอะลูกมันไม่ได้เป็นไปถึงกระดูกข้างใน
ไอ้ที่มันถึงกระดูกขาวๆมันหายนานเหรอ
โอ้นี่นานกะ
กี่เดือน
แต่พ่อจำไม่ได้หรอกพ่อเป็นเด็กต้องไปถามย่าเลย
กี่เดือนอ่ะ
ต้องไปถามย่า พ่อจะไปรู้อะไรพ่อเด็กมากๆเลยยังไม่ถึงสี่ขวบเลยนะนะ
เด็กกับผมอีกเหรอ
หรือว่ายังไม่สามขวบด้วยซ้ำอ่ะใช่ แต่พ่อซนไง
เล่นขวดเหล้า อะไรเงี้ยมันโดนหมด
อืม ใช่ไปถามย่านั่นย่าดู ย่าดูแลพ่อตอนนั้น
เล็บเย็บเลือดเย็บเส้นเลือด
เย็บเย็บกล้ามเนื้อให้มันกลับมาต่อกันเหมือนเดิม ตอนนั้นพ่อเด็กด้วยไง
เอาเย็บกระดูกไหม
เท้ามันไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้หรอเท้าเด็กอะ
เย็บ เย็บกระดูก
ถามย่าดุนจะถามพ่อพ่อตอบไม่ได้
พ่อจบแล้ว อันอันที่
จบไป ไปต่อไปกะ
อันที่ พ่อแล้วไอ้ทีสามที่พ่อขีดนี่คืออะไร
เล่าไปแล้วไง
น้องไม่เล่าเหรอ
ก็เล่าไปแล้วไม่ต้องเล่าแล้วครับ
เราเล่าไปเกี่ยวที่มัน กับไอ้ที่ขับมอเตอร์ไซค์แฉลงปั๊มอ่ะ
เออนั่นนะมันอยู่ในปั๊มเดียวกันอืม
ที่ อ้าวพ่อลงในปั๊มเดียวกันเหรอ
ใช่ก็ในปั๊มที่
พ่อลงปั๊มที่เดียวกันเหรอ
ที่ ที่เอ่อปั๊มจุดเดียวกันใช่แต่มันคนละช่วงวัยนั่นเอง อันนั้นนะตอนเป็นเด็กปั่นจักรยานไง แต่ตอนโตมาขับมอไซค์
แล้วทำไมแล้วทำไมพ่อถึงจู่ๆทำไมพ่อถึงปั่นจักรยาน ขึ้น
อ๋อไอ้ที่ว่า
ปั๊มอ่ะ
ปั่นคือปั่นเล่นในปั๊มธรรมดาแล้วช่วงจังหวะที่พ่อปั่นน่ะ พ่อไม่ทันได้มองว่ารถก็มา พอรถมาแล้วเราไม่ได้เบรก แล้วเราก็รีบปั่นหนีคือปั่นหลบอะ แล้วเราก็ปั่นหลบไม่ดีพอดันปั่นลงไปแล้วก็พุ่งลงไปใน ในอ่าหลุมในหลุมที่เขาเอาไว้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยเจ็บเลย จุกเลย
อ้าว สิบ สอง อะไร
ไหนไปดูสิ
พูดโซน ข้ามลวดหนาม
อ๋อ
แต่พลาด
คือตอนตอนเป็นเด็กอะ
โดนเกี่ยว
หลังปั๊มอะมันจะเป็นสวนเป็นสวนลำไย แล้วมันก็จะมีรั้วลวดหนาม กั้นไว้ระหว่างระหว่างสวนลำไยกับนา
ลวดหนาม
ใช่ใช่ลวดหนามแหลมๆอ่ะอืม
ไปบ้านปู่เหรอ
ใช่
ไปบ้านย่านะ
ใช่ แล้วเราจะข้ามไปเล่น ข้ามไปข้ามมาแล้วไม่มีทางให้ข้าม ก็กะว่าเอาไม้พาด พอเอาไม้พาดแล้วก็จะเดิน
ขันที
เดินข้ามไม้ แล้วก็กระโดดคือมันจะมีช่วงที่ลวดหนามมันหย่อน
ต้นไหนอะ
แต่คนอื่นอ่ะเขาเดินข้ามได้หมดแต่พ่ออ่ะ เดินไปแล้วมันพลาด มัน หลังจากที่มันตก
เทมาจาก
เดินพลาดตกลงไปใส่ยากันแทบตาย พี่ชายของอาหยินเป็นคนใส่ให้พ่อเอาทินเจอมาใส่แสบเท่า หลังจากที่ตกมุ้งลวดเอ้ยมุ้งลวดหนาม
พี่ พี่ชายอาหญิง
ลวดหนาม
ยังไม่ตายใช่ไหม
โอ้เขาเสียไปนานแล้วครับ
อ้าว อาหญิงอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อาหยินก็เท่าอาเล็กอ่ะ
สี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สอง
สี่สองแล้วค่ะ พี่ชายอาหยินตายตอนเท่าไหร่วะ สี่สิบกว่าได้มั้ง พ่อจำไม่ผิดอ่ะ เอาปืน กอกปากตัวเองยิงตัวตาย อ่ะข้อต่อไป
รอบต่อไป อืมที่มา
อ่านไม่ออกก็เอามาให้พ่ออ่ะ
ขี่ อันนี้ขี่มอไซค์เหรอ ขี่มอไซค์ โดนรถตัดหน้า ชนใส่
อ๋อ มันมีสองกรณี กรณีแรกนี้
จะสร้างประตูเหรอ
ตอนนั้นน่ะพ่อ
จะสร้างประตู
พ่อน่าจะอายุสักสิบห้านี่แหละ
รถ เต็มเต็ม
ตอนนั้น พ่อขับ เอ็น เอส อาร์ อยู่ ก็แต่งซิ่งอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นนะนะ
หน้า หน้าป้ายอะไร
เหตุมันเกิดตรง หน้าป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พ่อก็เคยได้ไปฝึกงานไปฝึกเป็นครูฝึกสอนอยู่ แถวโรงเรียนสีย้อยนั่นแหละ แต่เรื่องมันเกิด relate กันประมาณเกือบยี่สิบปีอะ เรื่องของเรื่องคือพ่อก็ขับในเลนมอเตอร์ไซค์นี่แหละ สมัยนั้นนะถนนมันก็ยังเป็นคลื่นอยู่หมายถึงมันจะมี มันจะมีฝั่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์ขับแล้วก็เป็นฝั่งรถยนต์ มันก็จะมีส่วนต่างของถนนอยู่ที่มันไม่เท่ากันอะ พ่อก็อยู่ในเลนปกติเนี่ย แต่รถที่มันวิ่งสวนทางมันมาจากทางในเมือง แล้วเขาจะวก เพื่อมาถ่ายป้าย เพื่อไปทำ ชื่อ ของสำนักงานพื้นที่เขตการศึกษาติดตรง ของหลวงอ่ะ แกไม่ทันสังเกตว่า พ่อก็มาในเลนมอเตอร์ไซค์เนี่ย แกก็วกรถยูเทิร์น เพื่อจะจอดคร่อมเลน
ต้มเลย
โดย เหมือนกับขับตัดหน้าเราดีๆนี่แหละ แกแก่แล้วอาจารย์คนเนี้ย
แล้วก็จะพุ่ง
ก็พ่อก็เบรกไม่อยู่พ่อก็ชนเข้าทางซ้ายของรถเก๋งต้มเลย กระจกกระจกแกแตกหมดอะ
เนี่ย
เพราะว่าแกเอากระจกลงกระจกลงในบานประตูรถพ่อก็ชนเข้าไป ก็ได้เจ็บอะจุกเหมือนกันอะ รู้สึกว่าได้ค่าซ่อมรถหรือเปล่านี่จำไม่ได้ตอนนั้นเป็นเด็กมากเลย
เด็กโคตรโคตรเหรอ
ผมไม่โคตรหรอกแต่พ่อขับรถเร็วเหมือนกันแต่เบรกไม่อยู่เพราะว่าเขาตัดหน้าพ่อก็หักหลบไม่ได้
อายุกี่
ถ้าหักหลบก็คือรถสิบล้อที่ที่วิ่งตามมาก็จะชนพ่ออืม ตอนนั้นอ่ะนะ พ่อน่าจะสิบห้านี่แหละยังไม่สิบหกหรอกอืม
แล้วก็ต่อนะ
แล้วก็ไอเหตุ เหตุต่อมาเนี่ยเกิดที่สารพี อันนั้นนะชนซ้ายรถ แต่เนี่ยมาชนขวารถแต่รถคนละคันกัน เรื่องของเรื่องก็คือตอนนั้นน่ะ พ่อได้นัดสัมภาษณ์กับ บริษัท ที่นิคมอุตสาหกรรมตอนนั้นนะพ่อกะว่าจะได้ทำงานนิคมละ เขาก็นัดสัมภาษณ์กันเวลานี้เวลานี้
ถ้าเกิดว่า
แต่พ่อมาจากเชียงใหม่พ่อต้องรีบกลับไปลำพูน แล้วช่วงที่ขับรถ ตรงเอ่อเส้นในเมืองแถวต้นยางอ่ะรถมันติด
พ่อ
แล้วถนนมันแคบ
ถ้าเกิดว่าพ่อทำงานนิคม
แล้วพ่อเล่าเสร็จกันนะ แล้วพอถึงช่วงที่ พ่อจะแซงต่อเนื่องก็คือรถมันขับมาหลายๆคันอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นมอไซค์เราก็จะแซงขวาขึ้นไป พอถึงจังหวะที่ที่พ่อขับมาแล้วพ่อไม่ทันสังเกตหรือมันกระทันหัน รถโดยสาร หรือรถประจำทางอีท่าไหนพ่อก็จำชื่อไม่ได้มันจะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้าน พ่อก็โดนเลย มาอย่างนี้พ่อมาพอก่อนเลี้ยวปุ๊บก็ชนพ่อก็สไลด์ตกข้างพล่มจบข่าว รถ อุบัติเหตุมารับพ่อไปโรงพยาบาลสารภี กว่าจะเคลียร์นู่นกว่าจะอะไรได้โอ้โห จบเลยไม่ได้ไปสัมภาษณ์สักอย่าง
แล้วมันออกข่าว
ไม่มีหรอกลูกสมัยนั้นโซเชียลไม่มีสักอย่างไม่มีข่าว แต่มีคนมา มากรอกประวัติมาขอเก็บข้อมูลอยู่เพราะว่า เขาไปรับพ่อมาจากจุดเกิดเหตุ ดีนะพ่อมันหมดสติไปอ่ะ นั่นอ่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันคงจะมีเยอะกว่านี้แต่พ่อนึกไม่ออกถ้าพ่อนึกออกก็จะมาเพิ่มให้
พ่อ
ครับ
ถ้าเกิดว่าพ่อทำงานนิคมอุตสาหกรรมพ่อก็ไม่มีผมแล้วใช่ไหม
ก็พ่อไปหลายสิบโรงงานนั้นแต่ไม่มีใครรับพ่อ <laughs> แน่นอนถ้าพ่ออยู่นิคม ไม่รู้สิตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ขับรถยนต์พุ่ง เข้าข้างทางเอ่อ
อันไหนครับ
สิบหก ปีสิบหกคนครับ
อ๋อ อันนี้ก็นี่ตอนนี้ตอนตอนเรียนโตแล้วเนี่ย ตอนเรียนอยู่ราชภัฏเรียนอยู่ช่างไฟอืมนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง
ถ้าลำปาง
ใช่พ่อเรียนราชภัฏลำปางตอนนั้นพ่อเรียนช่างไฟก็คือ เมา เมาแล้วยังไม่ได้กลับบ้านก็คือหลับ หลับที่หอเพื่อน แล้วก็ตื่นมาก็จะขับกลับลำพูนนี่แหละ แต่ห้าว บึ้นรถบึ้นบึ้นบึ้น
ยา
แล้วก็รีบเกินเสียหลัก มันมันควบคุมไม่อยู่มันก็ถลายลงข้างทาง มันก็ไปคาอยู่ตรงรั้วหน้าหอเพื่อนนี่แหละที่บ้านหนองห้านี่ ที่ลำปางเนี่ยอืมแต่ไม่ได้เจ็บเยอะนะ แต่รถ
บ้าน ที่ใกล้ใกล้ใกล้กันไหม
แถวแถวนั้นนะครับ มีรถมาลากออก ดึงกัน
ดึงดึง
กันชนหน้าหลุดเลยโอ้ พ่อในน้ำตาตกเลยทำไมกูประมาทกับชีวิตอย่างนี้เนาะ ทำไมทำแบบนี้อีกล่ะคือรถคันนี้นี่วิบากกรรมกับพ่อมากเซฟิโลสีเขียวนี่นะอืม วุ่นวายมากเลยชีวิต
รู้ว่า
โอเค
พ่อจะขับกลับลำพูนคือยังไง
อ๋อ ก็เป็นวันหยุดเนี่ยกับลูก เสาร์อาทิตย์พ่อก็จะกลับบ้านไง อืม
แล้วแล้วทำไมช่วงนี้พ่อไม่กลับอ่ะเคยมา
นั่นมันยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะมาปีสี่สองสี่สามแล้วอืม
แล้วพ่อย้ายมาอยู่ลำปางเมื่อปีอะไรอ่ะ
พ่อย้ายมาอยู่ลำปาง เอาจริงจริงจังๆก็เนี่ย มันก็หลายสิบปีแล้วอะ
สอง
อยู่มาก็เกือบยี่สิบปีแล้วอืม
สองห้าสามอะไรสองห้าสามเก้า
ไม่สามเก้าละสามเก้าพ่อยังเรียนเทคนิคอยู่เลย
เทคนิคอะไรอ่ะ
เทคนิคช่างไฟไง
ลำพูนเชียงใหม่
โอ้ไปเชียงใหม่ทำไมอ่ะเชียงใหม่พ่อก็สอบติดแต่พ่อไปเรียนแค่สัปดาห์เดียวอืม
ลำพูน เทคนิคลำพูนเหรอ
ครับ
แล้ว พ่อเขาย้ายมาอยู่ตอนปีสองห้าสี่สองสองห้าสี่สอง
สี่สองสี่สามสี่สี่ตอนเรียนสองปีแรกอะนะใช่
แล้วสักปีสี่เจ็ดปีสี่แปดพ่อก็มาทำงาน เป็น เป็นท่าน นั่นน่ะ
ใช่เซ็นทรัลพัฒนาอืม
ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะตึกเก่าไหม
ตึกมันก็เหมือนที่เห็นนี่แหละแต่ก็มันยังไม่สวยทันสมัยอย่างทุกวันนี้แค่นั้นเอง
ก็เหรอ
ครับ
ตอนตอนที่ย้ายมาบ่อยๆยังมียังมีเซ็นทรัลแก่แก้วอยู่ แล้วก็ยังมีอะไรต่อหรอ
กระสุนแก้วมันมีอยู่แล้วใช่
เซ็นทรัล
แล้วเราจะดึงกางเกงทำไมอ่ะเออ
ไม่เห็น เนี่ยไม่เห็น
อืม
ก็พ่อขานี่บังอยู่
แล้วสรุปแล้วจะเป็น part เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
แล้วแฟนกับพ่อครับ
โอเค แล้วก็มาคุยกันเรื่องอื่นต่อนะครับ